สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Motor Channel นะครับวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับอยู่กับผมทีฮะพอดีว่าพี่พีทเนี่ยติดธุระด่วนนะครับทำให้ทีเนี่ยต้องมารับหน้าที่แทนในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้เรายังเจอกับการทดสอบรถนะฮะสนุกๆอีกเช่นเคยนะครับแต่ว่าเมื่อสักครู่เนาะอย่างที่เห็นกันเราเห็นผู้ประสบภัยฮะเป็นหญิงสาวนะครับกำลังดูเหมือนว่ารถจะเสียนะครับด้วยความที่เป็นสุภาพบุรุษของตัวทีเองนะฮะจำเป็นต้องช่วยเหลือเขาจริงๆฮะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะฮะว่าน้องเขารถเสียเป็นอะไรเนาะอ่ะไป คุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะไปช่วยเหลือน้องนะฮะผมขอพาคุณผู้ชมเนี่ยไปอัปเดตวงการยานยนต์นะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับในช่วงมอเตอร์อัปเดตครับผมไปเลย อ้าวคุณผู้ชมครับเป็นไงกันบ้างครับกับช่วงอัปเดตนะฮะข่าวข่าววงการยานยนต์ที่ผ่านมานะครับในช่วงมอเตอร์อัปเดตเนี่ยเรามีกันทุกสัปดาห์เลยนะครับฉะนั้นไม่พลาดข่าวสารแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้ฮะเรามาดูกันหน่อยว่า Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Sport Look เนี่ยจะสามารถช่วยเหลือนะครับน้องแล้วก็ผมในการฝ่าฟันภารกิจในวันนี้ได้หรือเปล่านะครับผม เออแล้วนี่น้องจะไปไหนครับเนี่ย
โอ้พี่หนูจะไปที่เนี่ยค่ะ โอ้วันนี้ อันนี้มากเลย ตรงเนี้ยค่ะพี่
อ๋อ นี่มัน พี่ก็กำลังจะไปเลย
จริงเหรอพี่
เออทางเดียวกันพอดีเลย
โอ้ย
เออแต่ว่ารถน้องดูท่าจะไม่น่าไหวเอางี้เดี๋ยวพี่โทรบอกพี่ชายก่อนแล้วกันเผื่อว่าเขาจะได้เอารถเข้าอู่ไปก่อน
โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
นะ อืม ฮัลโหลครับ ครับพี่อีท พีทพอดีเนี่ยมีเจอน้องเขารถเสียอยู่ ยังไงฝากหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องทิ้งรถไว้ตรงนี้พี่เอาเอารถมายกหน่อยเดี๋ยวพาเข้าอู่ไปอะไรเรียบร้อยนะโอเคครับครับขอบคุณครับ โอเคพี่คุยเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวพี่ชายพี่น่าจะมาเอารถยกไปนะเอาไปเข้าอู่ไปซ่อมให้เรียบร้อยก่อน
โอ้ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากนะคะ
แล้วเดี๋ยวพี่ก็พาไปส่งเนาะที่เดียวกัน
โอ้ย อืมพอดีหนูเกรงใจ จะดีเหรอพี่
จะจะดีเหรอครับพี่ อืมเอาไปไป
โอ้โฮพี่ทีคะด้านนอกเนี่ยดูเล็กมากแต่ว่าด้านในมีขนาดที่แบบกว้างมากๆเลยนะคะ
แน่นอนเลยครับน้อง เพราะว่านอกจากด้านในนะฮะที่กว้างขวางเหมือนที่เห็นแล้วนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์นะยังเป็นเครื่องยนต์ใหญ่ด้วยนะ
อา
เครื่องยนต์ สองพัน นะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ต้องบอกว่าแรง
โอ้โฮ หกสปีดเลยเหรอคะ
เร็ว ถูกต้องทันใจมาก ยังไม่พอเรายังมีโหมดสปอร์ตด้วย
ค่ะอ๋อ
นี่ดูลักษณะภายในเป็นยังไงบ้าง เห็น look ไหม นี่ต้องบอกว่าภายในรถเนี่ยก็ต้องบอกว่านี่คือตกแต่งใหม่ทั้งหมดนะครับ รวมถึงนอกคันด้วยเพราะนี่คือ ซี เอ็กซ์ สาม Sport Look นะฮะ
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ว้าว
ซึ่งภายนอกรถเนี่ยรวมถึงภายในรถทั้งหมดเนี่ยมีการตกแต่งใหม่ อย่างภายในก็จะเห็นว่าเนี่ยมีการบุนะ สวยงามเห็นไหมเดินได้อ่าออกสีแบบ
ค่ะโอ้
trim ๆเหมือน copper ภายนอกเนี่ยถ้าน้องเห็นเนี่ยเดินมาจากภายนอกจะเห็นเลยว่ารถคันนี้เนี่ยจะออกเป็น look สีแบบ two-tone
ค่ะ
อ่าก็คือจะมีตกแต่งด้วยสีดำที่เป็น gloss black ไม่ว่าจะเป็นซุ้มืล้ออ่าหรือว่าหลังคาเองก็จะเป็นสีดำเงานะครับ
อ ม ค่ะ
สวยมากรวมถึงล้อเนี่ยก็ตกแต่งเป็นล้อแม็กลาย two-tone ที่เป็นล้อวงใหญ่ รับยางใหญ่นะฮะนี่คือ
ค่ะ
ซี เอ็กซ์ สาม Sport Look ตัวใหม่เลย นี่เราก็ชอบรถเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะชอบเป็นคนชอบรถมากค่ะพี่ที โอ้โฮพี่ทีวันนี้รู้สึก ดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมารู้จักพี่ทีด้วยแล้วแบบตอนแรกคิดว่ารถเสียแล้วจะไปหาเพื่อนไม่รู้ว่าแบบจะไปทันหรือเปล่าแต่โชคดีมากๆเลยได้เจอพี่ทีก่อน
เออ อ่าฮะ
โอ้โฮแล้วแบบได้นั่งรถที่รู้สึกนุ่มสบายโอ้โฮ
ดูภายนอกเนี่ยตอนแรกดูเหมือนกับ ซี เอ็กซ์ สาม อาจจะดูเหมือนคันเล็กใช่ไหม
ใช่
อ่าแต่พอเข้ามาข้างในกว้างไหม
ค่ะ กว้างมากกว้างมากค่ะพี่ที
อ่า แล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนั่งเนี่ยเบาะเป็นไงกระชับไหม
เบาะกระชับค่ะตั้งแต่เบาะนั่งจนถึงตรงเบาะตรงเนี้ยค่ะพี่ทีแบบรู้สึกกระชับล็อกตัวแล้วก็แบบสบายมากเลยค่ะที่สำคัญแบบโอ้โฮมีมุม
อ่า อ่า นี่เรามีซันรูฟเอาไหมพูดแล้วก็เปิดหน่อยนี
Sunroof ใช่ค่ะ โอ๊
่
ย
เออต้องบอกว่า ซี เอ็กซ์ สาม ก็มีซันรูฟนะครับ
ค่ะโอ้โฮปกติด้าไม่ค่อยเห็นเลยนะของ Sunroof
เป็นไง อ่า มีซันรูฟนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าภายในกว้างๆแบบนี้ข้างนอกดูคันเล็กแต่เครื่องยนต์ใหญ่นะอ่าคันนี้เครื่องยนต์เนี่ยสองลิตรนะเครื่องสองลิตรนะฮะก็คือต้องบอกว่าความจุเนี่ยไม่ธรรมดา
อืม ครบมาก สองลิตรเลยเหรอคะ
สองลิตรนะแล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดไม่ใช่เกียร์
โอ้โฮ
ซีวี ที หรือว่าอี
ค่ะ
ซี วี ที นะฮะเป็นเกียร์ที่ต้องบอกว่ายังเป็นอัตโนมัติแบบปกติแต่มีมากถึงหกสปีดมันจะให้ความเร้าใจในการขับแล้วก็ต้องบอกว่าอัตราเร่งอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเรียกได้อ่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อา
ทันใจเลยนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยมี paddle shift ด้วยอ่าถ้ากับว่าใครที่เป็นสายแบบสปอร์ตหน่อยนะขับรถอย่างเงี้ยหรือตัวของน้องด้าเองก็มีพี่ชายน้องชายอย่างเงี้ยบางทีอาจจะชอบขับรถแบบว่าออกแนวแบบสปอร์ตซิ่งๆหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
paddle shift เนี่ยมันก็เอามาตอบโจทย์เรื่องนี้เอาไว้เร่งแซงในยามคับขันได้ หรือว่าเราอยากจะเรียกกำลังของรถเราก็สามารถใช้
อา
paddle shift ได้ด้วยตัวเองเลย ถ้าเรารู้สึกว่าเกียร์อัตโนมัติที่เราใช้อยู่มันยังไม่เพียงพอ เราก็สามารถใช้
ค่ะ
paddle shift เพิ่มเติมได้นะครับ
อ๋อ
เอาเป็นว่า ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยเป็นรถที่ต้องพูดตามตรงว่าเป็นรถเก๋งที่ยกสูงมาแล้วเป็นสไตล์
ค่ะ
crossover หมายความว่าถ้าสมมุติว่าน้องอยากจะขับรถออกไปเที่ยวที่ทางที่มันสมบุกสมบันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
หรือว่าแต่เส้นทางที่เรากำลังเนี่ยกำลังขับกันอยู่นะตอนนี้ปะทางมันก็จะอยู่ไม่ค่อยเรียบอ่า
ทางขรุขระมากเลยนะคะ
มีทางขรุขระแต่สังเกตว่าเราสามารถขับลูดไปโดยที่รถมันไม่สะเทือน
ใช่ใช่ค่ะดาด้าเนี่ยนั่งแล้วรู้สึกแบบมันนิ่มมากเลยอะค่ะ
อ่า อืม อ่ารถมันสะเทือนแบบน้อยมากอ่าเพราะว่าด้วยความที่มันยกสูงมันทำให้ผ่านอุปสรรคไปได้แล้วก็ช่วงยุบของรถก็มากขึ้นกว่ารถเก๋งทั่วๆไป
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับอ่า
แต่ที่ดาด้าขึ้นมาที่ชอบสุดเลยคือเบาะค่ะ
อ่า
นั่งสบายมากแบบอื้อฮือ
ต้องบอกว่าเบาะเนี่ยเจ้าตัวเบาะนะหนังของเบาะนะก็มีการตกแต่งลวดลายว่าสปอร์ตแล้วก็มีผสมแบบหนังกลับเดี๋ยวจะเห็นว่ามีเหมือนหนังกลับเห็นไหม
ค่ะ อ้อ อ๋อมีตรงนี้ด้วย
อ่า
โอ้โฮ
ลักษณะนะของตัวรถหรือว่าเขาเรียกว่าลักษณะของผิวสัมผัสก็แตกต่างไปจากเบาะหนังทั่วๆไปเพราะเรามีผสมหนังกลับเข้ามาด้วยอ่าก็เพิ่มความสปอร์ต
ค่ะ อืม คือหนังกลับนี่อ๋อเพิ่มความสปอร์ตโอ้โฮ
ใช่เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เวลาเรานั่งมันก็จะรู้สึกว่ามันมีความแบบว่าไม่ลื่นจนเกินไปนะอ่ะมันเหมือนมันกับมันจะล็อกช่วงสรีระช่วงอ่า
ค่ะ อาอ๋อ อ๋อพี่ทีคะเมื่อกี้เห็นตอนที่ขึ้นรถมาแล้ว
อืม
ปกติด้าไม่ค่อยเห็นเป็นแบบในมุม top view เลยนะคะแต่เนี้ยจะมีสองอย่างคือ
อ่า
เหมือนมองได้สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็มองด้าน top view ด้านบนมาด้านล่างด้วย
อืม อ่าฮะ
โอ้เจ๋งมากๆเลยค่ะพี่ที
เป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศาก็ต้องบอกว่าคันนี้ก็มีกล้องแบบมองได้รอบทิศเลยเป็นสามร้อยหกสิบองศาเลยเห็นหมดเวลาน้องด้าถอยอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีกล้องโชว์ขึ้นมาสามารถมองได้รอบทิศเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ
อ่าตั้งแต่ด้านข้างด้านบนด้านหลัง
ค่ะ
รอบตัวรถเลยนะฮะ
โอ้โฮ
อ่าถึงแล้วซอยข้างหน้าสินะ
ค่ะด้านด้านหน้าค่ะ
นัดเพื่อนไว้ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะนัดเพื่อนไว้ที่นี่เลยค่ะ
อ่า โอเค
โอ้โฮบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
จริงๆพี่มาที่นี่หลายครั้งแล้วล่ะ
ค่ะ
เออชอบมาที่นี่มาก
ค่ะ
เลยมานี่บังเอิญเลยนะเนี่ยเรามาทางเดียวกัน
ใช่โหโชคดีมากๆเลยค่ะ
ที่เดียวกันเลย
โอ้โห สวยจังเลย อ๋อ ฮัลโหลแกถึงไหนแล้วเนี่ย ฉันถึงน้ำตกแล้วนะเนี่ย ใช่แกอีกครึ่งชั่วโมงเหรอได้ได้เดี๋ยวงั้นเจอกันนะโอเคเลย
เป็นไงบ้างไม่รู้ว่าเพื่อนน้องด้าจะมา
ค่ะ
ถึงเมื่อไหร่ยังไง
ดาเพิ่งโทรคุยเมื่อกี้เลยค่ะเขาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงถึงค่ะพี่ทีคะ
เอาเหรออีกครึ่งชั่วโมง
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคเป็นไงเอาที่นี่ก่อนสวยไหม
สวยมากเลยค่ะพี่ทีคะ
อีกครึ่งชั่วโมงพอมีเวลาถ้างั้นเดี๋ยวพี่พาดูไหมพาเดินทัวร์หน่อย
ได้เลยค่ะพี่ทีมาที่นี่บ่อยเหรอคะ
โอ้ยมาประจำเลยป่ะตามพี่มาเลยดีกว่าป่ะเราไปเดินดูกันหน่อย
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
อ๋อพี่ทีคะ
ครับว่า
ด้าสงสัยว่ารถที่เรานั่งมาค่ะเออมาด้า
อ่ะฮะ อ๋อ
ซี เอ็กซ์ สาม ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่หมายถึง Mazda ซี
โอ้
เอ็กซ์ สาม Sport Look ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะที่นั่งมาเมื่อสักพักหนึ่งคือด้าอยากรู้ว่าถ้าด้าสนใจอยากไปแบบไปดูรถ
เอ่อ ทดลองขับ
ใช่เลยค่ะ
อ๋อ
ด้าต้องแบบทำยังไงบ้างนะคะ
ง่ายมากก็แค่เดินเข้าโชว์รูมนะครับ Mazda นะฮะทั่วประเทศสามารถไปทดลองขับซึ่งให้พี่แนะนำนิดนึงแล้วกันคือ
ค่ะ
Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยในปัจจุบันเนาะโฉมล่าสุดตอนนี้จะมีทั้งหมดสี่รุ่นด้วยกันอ่า
อ้าวด้ารู้สึกว่าตั้งแต่ที่ชอบมาก็คือด้านบนแบบเปิดได้ด้วยแล้วก็แบบใช่ค่ะ
อ่า มีซันรูฟ ถูกใจสาวๆและเห็นอย่างนั้นนะถึงบอกนะรถมันดูคันเล็กแต่ข้างในกว้างขวาง
ถูกชอบมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เวลาขับเนี่ยมันคล่องแคล่วถ้าเป็นสาวๆขับอย่างน้องดาด้าขับเนี่ยก็จะขับคล่องตัวในเมืองก็ได้หรือออกนอกเมืองหน่อยๆเนี่ยด้วยความที่ช่วงล่างเขายกสูงมาหน่อยนึงก็จะทำให้เดินทางสะดวก
รู้สึกว่าเป็นรถที่ size mini คือได้เห็นตอนแรกคือแบบชอบมากๆเลยค่ะแล้วที่สำคัญคือขึ้นไปเบาะนุ่มมากๆที่ตั้งแต่ตรงด้านเบาะแล้วก็ด้านหลังของเบาะอะค่ะเหมือนล็อกตัวเราไว้ด้วย
ครับ อ่า อ่านั่งสบายใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
ไปเราไปดูวิวตรงนั้นไหม
ได้เลยค่ะ
อ่าเดินไปนิดนึงโอเค และช่วงหน้านะครับกับช่วงคันโปรดคนดังนะฮะจะเป็นรถอะไรและเป็นคนดังคนไหนห้ามพลาดครับ